สวัสดีครับ วันนี้ Kuu Mong นะครับ ห้องพระและของสะสมนะครับ จะพามาชมสมเด็จพระกุวัดดักคะนนนะครับ ก็ตามประวัติแล้วนี่ก็คือเป็นสมเด็จที่จัดสร้างขึ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ โดยหลวงพ่ออยู่นะครับ เจ้าวาดดักวัดดักคะนนในขณะนั้นนะครับ แล้วก็มีการแตกกุมาเมื่อราวปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ ก็คือเป็นปีที่หลวงพ่อผลนะครับ เป็นเจ้าอาวาสอยู่ในขณะนั้นนะครับ การแตกกุออกมาก็วันนี้จะพามาชมสมเด็จที่เรียกได้ว่าเป็นสมเด็จผิวสีดำนะครับ นะครับ ก็จะมีสองพิมพ์นะครับ พิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะครับ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะครับ อันนี้ขนาดขององค์พระ พิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะครับ ขนาดก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งเท่าหนึ่งนะครับ ระหว่างพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก เกศก็จะจรดซุ้มพอดีนะครับ นะครับ พระอันนี้นี่ก็ตามประวัติก็คือเป็นพระที่หลวงพ่ออยู่สร้างนะครับ พิมพ์นี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังพระเนี่ยจะมีรูปของหลวงพ่ออยู่นะครับ แล้วก็จะมีตัวหนังสือว่าหลวงพ่ออยู่วัดดักคะนนนะครับ นี่นะครับ คราวนี้มาดูรายละเอียดของพระนะครับ ผมให้ดูพิมพ์เล็กก่อนนะครับ อันนี้พิมพ์เล็กนะครับ รายละเอียดที่สังเกตก็คือจะเห็นว่ามีคราบกุสีแดงๆอยู่นะครับ คราบกุสีแดงๆ อันนี้นะครับ คราบกุสีแดงๆนะครับ ก็จะมีอยู่ทั่วบริเวณองค์พระนะครับ คราบกุสีแดงๆ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีคราบกุเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ใต้ตรงนี้ก็โดนกระเทาะไปนิดหนึ่งนะครับ คราวนี้ลักษณะอีกอย่างหนึ่งที่ผมพบในพระกรุนี้นะครับ ในพิมพ์เดียวกันเนี่ย แต่เนื้อของพระเนี่ยก็แตกต่างกันด้วยนะครับ อันนี้ผมให้ดูองค์แรกก่อนนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เนื้อของพระก็จะเป็นสีดำ ดำไปเลยนะครับ คราวนี้มาดูอีกองค์นะครับที่ผมจะเอามาให้ดู จะเห็นว่าลักษณะของพระเนี่ย จะมี เห็นไหมครับ จะมีเกล็ดสีทองนะครับ อยู่ใต้ผิวชั้นของคราบกุอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าดูดีๆก็เหมือนกับจะอยู่ในเนื้อพระไปเลยนะครับเนี่ย ตัวสีทองทองนะครับ เป็นเกล็ดเล็กๆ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 เต็มองค์เลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เกล็ดสีทองนี้ก็จะ ถ้าดูนี่ก็จะฝังอยู่กับตัวองค์พระเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เนี่ยตรงนี้ชัดเลยนะครับ จะแทรกอยู่ครับ เป็นเม็ดเล็กๆสลับกับคราบกุแล้วก็ผิวพระนะครับ ก็คือฝังอยู่ข้างใน แล้วลักษณะอีกอย่างหนึ่งก็คือพระก็จะมีความบางมากเลยนะครับ ด้านหลังก็มีนะครับ เกล็ดสีทองที่ฝังอยู่เนี่ยครับ จะเห็นว่าคราบกุนี่ก็คือเป็นดินสีแดงเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกองค์หนึ่งน่าจะเห็นชัด เห็นไหมครับ อันนี้เป็นแผ่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ จะอยู่ใต้ใต้ชั้นของคราบกุอีกนะครับ ไอตัวเกล็ดสีทองเนี่ย ครับ ก็ถ้าดูเทียบกันระหว่างสองผิวที่เป็นผิวที่ไม่มีเกล็ดสีทองนะครับ แต่พิมพ์นี่ก็จะเห็นไหมครับ พิมพ์ก็จะเหมือนกันนะครับ ตรงวงแขนตรงนี้ เหมือนกันนะครับ ก็จะมีก้อน ก้อนนูนๆออกมานะครับ ตรงวงแขนนะครับ จะมี จะมีทุกทุกองค์ ก็เห็นไหมครับ มันก็จะมีก้อนเนื้อตรงนี้นะครับ ตรง ตรงแขนเนี่ยครับ แล้วก็จะมีความห่างระหว่างองค์พระกับเศียรพระนะครับ เกศนี่ก็จะจรดซุ้มพอดีนะครับ พิมพ์ซุ้มพระก็เหมือนกันนะครับ จะสังเกตว่าด้านเนี้ยครับ จะมีรอยบุ๋มลงไปเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ทุกองค์เลยนะครับ ด้านบนก็จะมีรอยบุ๋มลงไป ส่วนด้านหลังที่เป็นรูปหลวงพ่ออยู่กับตัวหนังสือเนี่ย เนื่องจากพิมพ์มันไม่ค่อน ค่อนข้างไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย ตัวหนังสือก็จะมีลักษณะคล้ายกัน ว่าเป็นพระที่ดูแล้วก็สังเกตเนี่ยครับ มันแล้วแต่การกดพิมพ์นะครับ อย่างอันนี้เส้นจีวรนี่จะค่อนข้างชัดเลย องค์นี้ก็ชัดเหมือนกัน แต่องค์นี้จะไม่ค่อยเห็นนะครับ อาจจะตอนกดแล้วไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ครับ ถ้ากดเต็มก็จะเห็นชัดเลยครับ เนี่ยครับ เส้นจีวร แล้วก็หน้าตาก็จะ จะค่อนข้างชัดเลยนะครับ ก้อนนี้คราบผิวนี่ที่ออกสีน้ำตาลนี่ก็จะเป็นคราบกุนะครับ พระที่พบเนี่ยจำนวนก็ไม่ได้มากนะครับ แต่การเช่าหาอันนี้ราคาก็ไม่ได้สูงครับ มาดูพิมพ์ใหญ่นะครับ เห็นพิมพ์ใหญ่เนี่ยถ้าดูก็จะมีสอง สองผิวลักษณะเหมือนกัน นะครับ ถ้าส่องให้เห็นนี่ก็คือ อันนี้ก็จะเป็นผิว ที่เป็นดินดำนะครับ ก็จะไม่มีเกล็ดสีทองแซมอยู่ แต่องค์นี้ก็จะเห็น เกล็ดสีทองแซมอยู่นะครับ ถ้าดูดีๆเนี่ยมัน เหมือนมีการป้าย หรือว่ามีการลงทองนะครับ ก็เลยจะเห็นว่าบางองค์มีเกล็ดสีทองบางองค์ไม่มี เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูชัดๆ เนี่ยนะครับ องค์นี้ที่ไม่มีเกล็ดสีทอง แซมองค์พระนะครับ แต่ก็จะมีอยู่นิดนึงนะครับ ใต้ ฐาน แต่ก็ไม่ได้เยอะ ด้านหลังก็มี นิดหน่อยนะครับ เนี่ยครับ เหมือนกับว่าเป็น เป็นมวลสารอีกชนิดหนึ่งหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าจะดูเนี่ยก็จะมีอยู่ ตัวหนังสือนี้จะแถวเดียวกันนะครับ เพราะว่าเป็นพิมพ์ใหญ่ ครับเห็นเล็บเล็บเท้าชัดเลยนะครับ นิ้วเท้า มาดูองค์นี้ก็จะมีเนื้อทองติดอยู่ เกล็ดสีทองค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยครับ เกล็ด แต่เกล็ดสีทองเนี่ยมันจะอยู่ใต้ชั้นคราบกรุอีกทีนะครับ ก็ผมรู้แล้วน่าจะเป็นการปิดทองหรือว่า ก่อนทำปั๊มเสร็จนะครับ น่าจะมีการปิดทองอีกชั้นหนึ่ง เนี่ยครับ ด้านหลังก็จะเห็นนะครับ เนี่ยครับ มันฝังอยู่ในร่อง ของพิมพ์นะครับ อันนี้พิมพ์ค่อนข้างชัด นี่องค์นี้เป็นองค์ที่ มีเกล็ดสีทองเยอะสุดนะครับ ที่ที่ผมมีนะครับ เห็นไหมครับ จะ เนี่ยครับ ถ้าดูมุมอย่างเงี้ยมันจะ เหมือนอยู่ใต้ผิวของคราบกุ อย่างอันนี้ก็เหมือนฝังเข้าไปในเนื้อพระเลยนะครับเนี่ย เป็นเม็ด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  เต็มเลยนะครับ อันนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ องค์นี้ ด้านหลังก็เยอะนะครับ นะครับ ถ้าดูดีๆเหมือนจะมีรอยนิ้วมือด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เหมือนมีรอยนิ้วมือ นี่ก็จะฝังอยู่ไปในร่อง ของพิมพ์เลยนะครับ ตัวเกล็ดสีทองทอง เนี่ยครับ องค์นี้ชัดเลยนะครับ จะเห็นเหมือน เป็นรอยนิ้วมือปั๊ม เนี่ยนะครับ ก็พระพิมพ์นี้ จะมีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะครับ ซึ่งสีขาวเนี่ย ก็มีค่อนข้างไม่เยอะนะครับ แต่ ผมมีอยู่สององค์ นะครับ เดี๋ยวมาให้ดูเนื้อพระก็ เนี่ยครับ เป็นเนื้ออันนี้มีรอยร้าว ทะแยงนะครับ ถ้าจะสังเกตดีๆจะเห็นรอยร้าวทะแยงเลย นะครับ แต่ไม่ได้แตกนะครับ เพราะดูแล้วเนื้อสีขาวนี่ เนื้อจะค่อนข้าง เปราะนะครับ อาจจะแตกง่าย แต่พิมพ์ของพระนี่ก็ใกล้เคียงกันนะครับ นะครับ พิมพ์ สีขาวดูใหญ่กว่านิดนึง นะครับ ด้านหลังก็ มีรูปแล้วก็หลวงพ่ออยู่วัดดักคะนนเหมือนกัน ให้ดูเทียบอีกองค์หนึ่งนะครับ สีขาวผมมีสององค์ นี่นะครับ ก็พิมพ์จะ ดูใหญ่กว่าสีดำนะครับ แต่ด้านหลังที่ เป็นพิมพ์ รูปของหลวงพ่อก็ ก็ดูละเอียดค่อนข้างละเอียด แล้วก็ดู เส้นเล็กเหมือนตัว องค์เนื้อสีดำนะครับ แล้วก็ พระก็จะมีลักษณะหนากว่า หนากว่าองค์สีดำนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามวลสารนี่อาจจะต้อง ถ้าพิมพ์บางเนี่ยอาจจะทำให้พระไม่จับตัวนะครับ ก็เลย พิมพ์หนากว่าองค์สีดำนะครับ ก็ตามประวัติ หลวงพ่ออยู่นี่อาจจะสร้างร่วม หรือว่ายังไงครับ ก็ อาจจะมีหลวงปู่ศุขด้วยนะครับ ที่ เป็นพระที่ร่วม ในการทำพิธี แต่อันนี้ก็ตามประวัติก็ยังไม่ ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ก็มีแต่เรื่องเล่าที่เล่าต่อๆกันมานะครับ โดยที่เป็นที่ติดหูกันก็คือหลวงพ่ออยู่ หลวงพ่อคง หลวงพ่อสุข ก็คือคงอยู่สุข ที่เป็นเกจิ สมัยนั้นนะครับ ที่ ที่มีประชาชน นับถือกันเยอะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีพิมพ์เล็กนี่ ก็สวยงามนะครับ เป็นพระที่สวยงาม แล้วก็ผมไม่แน่ใจนะครับว่าทั่วไปแล้วจะมีเกล็ดสีทองด้วยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่สำหรับที่ที่ผมได้มานี่ก็คือ มีเกล็ดสีทองแซมอยู่ ซึ่ง จาก ที่ผมได้พระมานี่ก็คือ ผมได้มาจากหลวงพ่อผลนะครับ ก็สมัยนั้นผมก็ได้ไปกราบหลวงพ่อผล กับพ่อของผมนะครับ ก็เมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่แล้วนะครับ ก็เป็นพระ ชุดพระที่ได้มาจากหลวงพ่อผลโดยตรงนะครับ ไม่ได้เช่าต่อมานะครับ คราวนี้ ถ้าพูดถึงหลวงพ่อผลแล้วนี่ผม มี เรียกได้ว่าเป็นเครื่องรางก็ได้ครับ เอามาให้ชมกัน ซึ่งผมก็ไม่ใช่เซียนพระนะครับ แต่ ก็เป็นการเก็บสะสม ต่อมาจาก คุณพ่อผมนะครับ อ่า นี่เป็น ลิงโจร หลวงพ่อผลนะครับ ก็ลงอักขระ ทั้ง สี่ด้านนะครับที่ฐาน เห็นไหมครับ มีลงอักขระ งานแกะก็ค่อนข้างละเอียดนะครับ มีการลงลายด้วยนะครับ นะครับที่ ด้านบน แล้วก็ด้านข้าง ที่ผมว่าเป็นงานแกะละเอียด เพราะว่าผมมีอยู่ มีอยู่สาม นี่นะครับ นี่ งานแกะค่อนข้างละเอียดนะครับ ก็ขนาดก็ต่างกันไปนิดนึงนะครับ ทั้งสองตัวนี้อาจจะขนาดใกล้เคียงกันเลยนะครับ ลิงโจรหลวงพ่อผลนะครับ หายากครับ ก็พบเห็นน้อยนะครับ แล้วเป็น องค์ที่หลวงพ่อลงอักขระด้วยนะครับ ทั้ง ที่ฐานก็มีนะครับ เนี่ยครับ ที่ฐานก็มีลง อันนี้น่าจะ แกะ ไม่พร้อมกันนะครับ เพราะตัวไม่เท่ากัน แต่ถ้าจะให้ส่อง ชัดๆที่ดูสีของไม้นะครับ ที่ใช้แกะก็ดี ลองดู ไม้นี่น่าจะเป็นไม้ชนิดเดียวกันนะครับ นี่นะครับ ลิงโจรหลวงพ่อผลนะครับ อักขระที่ลงก็จะจะเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ที่ฐาน นี่ลงอักขระเหมือนกัน อือฮึ นี่ก็ลงเหมือนกันนะครับ ด้านเดียวกันก็ลงอักขระเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็คือ ลิงโจรหลวงพ่อผลนะครับ ก็คือพบเห็นน้อยนะครับ ครับ ต่อมานี่ จะเป็น สมเด็จนะครับ ก้อนนี้ก็ ต่อมาจะเป็น เหรียญช่องบก อันนี้ก็ค่อนข้าง ก็น่าจะมีคนเก็บนะครับ เหรียญช่องบก อันนี้ก็ดังเหมือนกัน ตอกโค้ดนะครับ ก็เดี๋ยว ตอนหน้าผมมา เอาเหรียญช่องบกมาให้ชมกันนะครับ ว่า ปกติแล้วเหรียญช่องบกนี่มีตอกโค้ดกี่แบบ เดี๋ยวมาเทียบกันให้ดูนะครับ ที่ที่ผมมี แล้วก็ แบบไม่ตอกโค้ดก็มีนะครับ เหรียญช่องบก แต่เหรียญก็จะมี มีผิวที่ค่อนข้างจะ จะเนื้อเนื้อผิวน่าจะไม่เหมือนกันนะครับ ระหว่าง เหรียญที่ตอกโค้ดกับไม่ตอกโค้ดนะครับ แล้วก็ โค้ดที่ตอกนี่ก็ก็มีหลายแบบนะครับ เดี๋ยวตอนหน้าผม เอามาให้ชมกันนะครับ ก็วันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เอาดิสมเด็จหลวงพ่ออยู่กุวัดดักคะนน มาให้ชมกันนะครับ แล้วก็ตอนหน้านี่เดี๋ยว ผมจะเอาพระ อะไรมาให้ชมก็รอติดตามนะครับ ก็ อาจจะเป็น ของหลวงพ่อผลรุ่นอื่นๆนะครับ ก็ถ้าถ้า ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ Kuu Mong ห้องพระและของสะสมก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ